ตอนนี้เรายืนอยู่ในแปลงทับทิมสยาม
แปลงนี้ขณะออกดอกเมษา มันโดนฝนน้ำท่วมเมษานั่นเอง
ค่ะ
นี่พอเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จ แบล็คแคทบำรุงเนี่ยก็ออกผลนาน
ก็เอาแบล็คแคทมาฉีดพ่นบำรุงเลยหลังจากตัดเก็บเสร็จเรียบร้อยตัดเก็บไปเมื่อเดือนสิงหา
ใช่ใช่ใช่ครับ ครับยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง สิงหา รุ่นนี้จะเก็บอีกทีเมื่อไหร่พี่ขลี
ประมาณ ปลายมีนาหรือต้นเมษาตรงนั้นนะครับไม่ไม่ไม่เกินอาทิตย์ ปลายปลายมีนาหรือ
ปลายปลายมีนา
ต้นต้นเมษาตรงนั้นนะครับ
แต่เราไม่ทันช่วงตรุษจีน
ก่อนสงกรานต์ ตรุษจีนไม่ไม่ไม่ทันไม่ทันครับ
ไม่ทัน นะคะเพราะว่าเราเพิ่งเก็บไปเอง
ครับ
นะแล้วก็ผลผลิตบนต้นเนี่ยถือว่าดกมาก
ก็
กับรอบที่แล้ว
ปานกลางโอ้นี่เยอะกว่า
รอบนี้เยอะกว่า
เยอะกว่าเยอะกว่า
รอบนี้เยอะกว่านะคะตอนที่เกียร์มาเมื่อเมื่อสักสองสักเดือนสองเดือนที่แล้วเนี่ยลูกยังเท่ามะนาวอยู่
เยอะกว่าเยอะกว่า ใช่ลูกโตเร็วครับโตเร็ว
โตเร็วมากนะคะนี่วันก่อนมาเนี่ยยังเท่ามะนาวเรายังหาใบกับลูกไม่ค่อยเจออยู่เลย
โตเร็ว ขนาดคนที่พ่นยาสิบวันมาครั้งนี้ก็มาถึงก็ยัง <laughs> แปลกเลย
ก็เห็นว่าว่าแตกต่างใช่ไหม
ครับ
คนที่ฉีดพ่นเองยังเอ้ยทำไมลูกมันโตเร็วเกินนะคะลูกมันโตเร็วเกินค่ะ
ใช่ใช่ก็ ครับ